โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมช่องปาล์มบ้านส้องนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกนะครับ น้ำตก 357 นะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้า รีโวของผมนะครับ ตัวนี้เป็นรีโวตอนเดียวนะครับ เป็น เครื่อง 2.8 นะครับรีโวตัวนี้นะครับผมมาบอกว่ามีข้อดีข้อเสียกันอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่ผมแต่งไปนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้ผม มีล้อนะครับครับล้อตัวนี้ครับเป็นล้อขอบ 16 ของ BF นะครับ เบอร์ยางอยู่ที่ 265/75 นะครับ R16 นะครับ ครับยางตัวนี้เป็นยางขอบ 16 นะครับ แล้ว เบอร์ 265/75 นะครับ แล้วก็ มี ตะแกรงบันไดนะครับ ตอนนี้ เป็นตะแกรงผมสั่งมาในกลุ่มนะครับ กลุ่มรถ ออฟโรดไทยแลนด์นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 4,500 บาทนะครับ แล้วก็จะพามาดู กันชนหลังนะครับครับ แล้วก็มี roll bar นะครับ roll bar ของ เป็น roll bar แบบ ยาวครึ่งหนึ่งครับ เนี่ยผมก็สั่งมาเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ประมาณราคา 3,500 บาทนะครับ แล้วก็มีกันชนท้ายนะครับ กันชนท้าย ของรีโวตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 4,500 บาทนะครับผม แล้วก็มีไฟท้าย LED ของตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาคู่ละ 7,500 นะครับ ตอนนั้นผมซื้อเป็นของแท้ศูนย์มาเลยนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูภายในกันนะครับ ตอนนี้ภายในของเจ้ารีโวนะครับ ตอนนี้ มีจอมีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีกล้องหลังให้นะครับ น่าเสียดายมาก แล้วก็มีชุดเกียร์ four wheel นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มีเกียร์ four wheel แล้วตรงนี้เป็น control แอร์นะครับ แล้วก็มี สิ่งที่ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นข้างในนะครับ เป็นสีดำล้วนนะครับ แล้วก็ ช่วงเบาะอะไรก็กว้างดีนะครับ เมื่อก่อนจะมีที่ปิดเปิดตรงนี้ ตอนนี้เขาได้ตัดออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โดยรวมนะครับ ผมว่ารถรุ่นนี้ผม ให้ 10 คะแนนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้รถคันนี้ ในชีวิตประจำวันถึงจะนั่งได้น้อย แต่ก็ เราใช้แบบ ในชีวิตประจำวันถ้าเรามี2 คน 3 คนเนี่ยยังไปได้นะครับ แต่ถ้ามากกว่า นี้ก็ต้องนั่งหลังนะครับ หรือว่าต้องไปรถอีกคันหนึ่งครับ แต่ว่า ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือรถรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่า เครื่องที่ได้มาเนี่ยจะได้เครื่อง เดียวที่อยู่ในกับ Fortuner ด้วยนะครับ เพราะว่าคุ้มจริงๆนะครับผม นี่ครับเราอยู่ในน้ำตกตอนนี้รีวิวรถไปด้วย บรรยากาศสวยนะครับ นี่ดูนะครับ วันนี้ครับสวยมากครับ ครับรีโว่ไปเที่ยวครับตอนนี้รีวิวรถด้วยครับ ตอนนี้ถ้าผ่าน ใครได้ผ่านมาดูช่องผมเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆได้ดูครับนี่วิวก็สวยนะครับแบบนี้ โอเคเข้าเรื่องกันต่อนะครับตอนนี้ ก็อยู่ในรถนะครับรถตัวนี้ผม ตัวนี้ใช้มา 26,800 กิโลเมตรแล้วนะครับรถไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่ารถก็ใช้งานดีมากครับเครื่องเงียบ รถประหยัดน้ำมันนะครับใช้ B20 ใช้ B7 ใช้ พรีเมียมอะไรก็ได้นะครับน้ำมัน โอเค งั้นผมก็ ขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ